โอเคนะครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นะครับเหมือนเดิมพี่นะมาแกะกล่องนะครับส่องพัสดุกันหลังเลิกงาน เหมือนเดิมนะครับ นี่มาชมกัน ครับ ตรงนี้ โอเค โอเคมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์นี่นะ ฟับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่ มาชมกันนะครับอันนี้คือเลื่อนสมณศักดิ์ปี59นะ สวยงามนะครับรุ้งๆนี่เห็นไหม ออกรุ้งๆสักนิดหนึ่ง เลขโค้ด4หลักนะครับ นี่นะบริเวณนี้ขึ้นรุ้งหมดเลย นี่เห็นไหม นะครับบริเวณขอบเหรียญ ลากยาวมา ยันตรงนี้นะครับนี่ ขึ้นรุ้งนะครับทั่วๆเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็ขึ้น นี่นะ นะครับมาส่องรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับ วันนี้เป็นไรไม่รู้อยากส่องพระ ฟึบเห็นไหมครับ จุดจ่ายตังค์ นี่นะ ตรงจุดนี้นะครับ ฟึบนี่เห็นไหมบนเลข8นะครับจะมีเนื้อเกินมา นี่นะ เฮ้ยทำไมนะครับ สวยนะ นะครับตาไก่ก็ต้องเป็นนะครับแบบนี้นะ นี่นะครับเห็นไหมเป็นเม็ดไข่ปลากลมๆ คมๆนะครับนี่ เป็นเม็ดไข่ปลากลมๆนะครับมาดูจมูก นี่นะครับจมูก สวยๆเลย โด่งๆนะไม่แตะนะครับ สวยงามนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับเรือนสมณศักดิ์ปี 59 นะครับ ต่อโค้ดมานะครับ นี่ โอเคพี่นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบพระคุณครับ